โอ้ โอ้
น่ากินมากทุกคน
อืมถ้าเราเป็นน้องเราคงแอบกินไปแล้ว
ของเยอะมากจนเลือกไม่ถูกว่าจะซื้ออะไรอะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สองจะมาชวนเพื่อนๆไปตลาดดอนหวายกัน ซึ่งตอนนี้สองอยู่ที่วัดไร่ขิงแล้วเราก็เลยไปซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นเรือไปตลาดดอนหวายกันแอบซื้อขนมปังปลามาให้ด้วยไปดูกันดีกว่าว่าที่ตลาดดอนหวายจะมีอะไรกินบ้างและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดดอนหวายกันแล้วนะทุกคนคือว่ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนเยอะเวอร์ คนเยอะมากจริงวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันวันหยุดแต่ปกติมันก็เยอะเนาะคือสองไม่ได้มานานมากแหละ คนเยอะมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะวันหยุดหรือว่ามันเยอะอยู่แล้วไงคนแน่นจริงอะไรจริงแน่นกว่าของกินก็คนนี่แหละค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปแพที่ไว้สำหรับนั่งทานอาหารได้ก็คือคนค่อนข้างเยอะเยอะสักที่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันที่ในแพกันแล้วนะคะทุกคนแล้วก็สั่งอาหารไปหลายอย่างมากแบบมีทั้งปลาทับทิมขาหมูแบบมีผัดกระเฉดต้มยำอะไรอย่างเงี้ยโหจัดเต็มเวอร์เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็น่ากินขนาดไหน และตอนนี้นะคะอาหารก็ได้มาเสิร์ฟ3อย่างทุกคนยังเหลืออีก2อย่าง แต่ว่าเราจะกินก่อนแล้วเพราะเรารอไม่ไหวมันหิวเกินหิวจัด คือเมื่อกี้เส้นเกือบติดคอ ยั่วๆจ้า แต่น้ำเป็ดที่เนี่ยเขาไม่เหมือนที่อื่นอะทุกคนมันเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ย
อืม
แปลกดีลองกินนะ อร่อยดีทุกคนคือว่าเป็ดเขาไม่เหนียวเลยอะ เนื้อมันนุ่มดี
อืมอวยแล้ว
อร่อย
อืม
อ้าวอร่อยเนี่ยแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่มาเสิร์ฟแล้วนี่ก็คือขาหมูหม้อทอดไร้น้ำมัน
นี่อะไร เอาเส้นอีกแล้ว รู้ได้ไงว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน
เอาใหม่มันคือขาหมูทอดไร้น้ำมันพูดผิด
อะไรฮะ รู้ได้ไงว่าเขาทอดในหม้อเขาทอดไร้น้ำมัน อะไร
ใส่คำว่าหม้อไปด้วยขาหมูทอดไร้น้ำมัน
เออ
ทอดมากรอบดีทุกคน
อ่า
ก็กล้องเราแบตหมดก็เลยใช้ GoPro ถ่ายไม่เคยใช้ GoPro ถ่ายเลยทุกคนไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้
จังหวะเหมาะจังหวะเหมาะ
คือปลาทับทิมตะไคร้กรอบอะไรสักอย่าง นี่กินคู่กับตะไคร้กรอบด้วย
อร่อยใช่ไหม
โอ้ย
ร้อน พอมาใหม่เลย
แต่ก็ถือว่าอย่างหนึ่งคือเขาทอดมาใหม่จริงไงมันร้อนมันร้อนมาก
อืม โอ้ โอ้
น่ากินมากทุกคนต้มยำกุ้งมาเสิร์ฟแล้ว
หม้อไฟมาหม้อไฟ
หม้อไฟด้วย
และไฟลุก
นี่มีแบบมะพร้าวอ่อนนะ ตักขึ้นจ้า อร่อยเข้มข้นดีทุกคนแต่ว่าแอบติดเปรี้ยวไปนิดนึงอ่ะสำหรับสองอ่ะสองขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างนอกจะมีอะไรน่ากินบ้างตอนนี้เราออกมาหน้าร้านก็เจอทองม้วนสดเลย
อ๋อ
25,000จ้ะ 25,000เลยเหรอคะโอ้โห 25,000เลยทุกคนมาแล้วทองม้วนสดราคา 25,000 25 บาท
ก็ถือไว้ตรงไหน
นี่ก็เริ่มเย็นแล้วคือคนก็แบบไม่ได้ซาลงเลยทุกคนคนเยอะมากเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง
คนเยอะมาก
คนเยอะมากคือเยอะตั้งแต่ตอนเรามาจนถึงตอนเนี้ย
อันนี้ร้านนี้อร่อยเคยกิน
เชื่อ
ใช่
ต้องซื้อไหมต้องซื้อแล้วแหละ อ่ะสักหน่อยมาสักหน่อยคนเยอะขนาดนี้แล้วก็มาทุกช่องขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไงพาซื้อขนมตาลป้าไข่ พี่คะขนมตาลต้องสั่ง พี่ยังไม่มีเลย อดกิน
ถ้าเดินมาก็จะได้ยินเสียงพ่อค้าแม่ค้าเต็มไปหมด
ใช่จะได้ยินเสียงพ่อค้าแม่ค้าเต็มไปหมดเลย ทุกคนขายเก่งเวอร์
แล้วเขาก็มาช้อปปิ้ง
ยัง ก็คือว่าถึงเวลามาช้อปปิ้งขนมปังซะหน่อยเพราะว่ามีแอร์ด้วยก็เลยแอบเข้ามาหน่อยเพราะตอนแรกร้อน เลยแวบเข้ามาแล้วได้ขนมปังพอดีมีอะไรน่ากินอีกป่ะหรือว่า
โอ้โหกินอะไรเยอะแยะ
เอาเถอะ
โอ้โห ไปเยอะไหม
ยังไม่เยอะ
ยังไม่พอใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ฟ้อง moonwalk อยู่นะทุกคน คือมันหาที่ถ่ายยากมากเพราะว่าเดินไปแล้วก็จะชนคนเต็มไปหมด คือตอนนี้เดินมาแล้วกลับออกไปไม่ถูกนะเพราะเดินมาลึกแล้ว งง
มีสตรอเบอรี่ ยำโก้แล้วก็มีสับปะรดมะนาว อันนี้เป็นกะทิไข่เค็มแล้วก็ มีแล้วก็
ไอศครีมจิ๋วจิ๋ว
ปิจิ๋วเนาะเขารูปมันจะเหมือนรูปภาพปะ
นี่ไงเขามีอย่างนี้ด้วย
แต่รูปภาพแบบนี้ใช่ปะ มันเป็นเหมือนรูปภาพใช่ไหมเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ คือไม่ได้กินไอติมจิ๋วจิ๋วอย่างเงี้ยมานานมาก
โดย แม่ค้า
แม่ค้าจิ๋ว
แม่ค้าจิ๋วเหมือนกันแม่ค้าจิ๋วเหมือนไอติม ขยันมากน้องขยัน
ใช่น้องขยันมาก
ถ้าเราเป็นน้องเราคงแอบกินไปแล้ว
คือจริงๆเราอาจจะแอบกินแต่เราไม่รู้ไม่ใช่
อ๋อเหรอ นี่ตักเองด้วยน้องตักเองไม่ช่วยน้องตักอ่ะ
ถ้าสองตักอาจจะตักแบบลูกเท่าลูกใหญ่ได้ <laughs> คือวันนี้อาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่ากล้องแบตหมดแล้วก็ไมค์ก็เลยต้องมาเสียบกับโทรศัพท์เอาอีกอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบวุ่นวายมาก
เออ อืม นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี
35 บาทเท่านั้นทุกคนได้มาถึง5รสชาติแต่เราสั่งมา4รส
่ ตกคนละ7 บาทแล้วเนาะ
ใช่
เออก็คือ
แล้วทีเนี้ย
เราจะถือกลับกรุงเทพ จนกว่ามันจะละลายให้หมดนี่คือ challenge
ช็อกโกแลตกล่อง
เป็นไง
อร่อย
อร่อยดีนะ
ของจะกินสตรอเบอรี่ อร่อยทุกคน มีกล้วยปิ้ง
ก๋วยปิ้งเหรอ นี่แม่ค้าจิ๋วอีกแล้ว
นี่แม่ค้าจิ๋ว
แม่ค้าจิ๋ว
50 เอ้ย30พอ กินไม่หมดนะ30พอนะ
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้ว
ทำไม
กล้วยปิ้ง
แม่ค้าจิ๋วอีกแล้วแม่ค้าจิ๋ว
ค่ะ
<laughs> ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
แต่ที่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยคือให้ชิมเก่งเวอร์เอาจริงป่ะ
<laughs> แล้วเราก็ชิมเราก็ไม่ต้องซื้อ
เอาจริง
นี่คือวิถีเรา
อิ่มแล้วเราก็กลับ แล้วก็ไปซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนซื้อเสร็จแล้วนี่ของเต็มไปหมดเลยทุกคนขนมตาลตอนแรกที่คิดว่าจะไม่ได้กินเราก็ได้กินทุกคนเพราะว่าขากลับเราพยายามไปต่อมากได้มาทุกคนโห complete เวอร์อยู่ไหนไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าใครชอบให้สองทำคลิปแบบนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเวลาคลิปหน้ามาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะคะทุกคนวันนี้สองไปก่อนนะคะบ๊ายบาย